ครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูถังน้ำครับ พิกัดก็อยู่บ้านจบกครับหมู่ห้าโคกยางอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ ตรงนี้เป็นร้านสาธิตของ หมู่ห้าครับ คุ้มบ้านกวน เลี้ยวขวาเข้าไปประมาณสองร้อยเมตรก็จะถึงครับ เห็นก็ว่ามีถังน้ำเอามาขายจากกรุงเทพเป็นมือสองครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกัน อ่า โน่นอยู่ข้างหน้านะครับ มองเห็นอยู่ รู้ว่าเจ้าของจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้ เสี่ยงดวงเอา
มันจะละเอาหมด อ่านี่
พี่เขาเอามาขายครับมือสอง ส่วนผมเอาแล้วครับเนี่ยผมจองตัวนี้ เดี๋ยวกำลังจะยกใส่รถอยู่นี่ครับ ตัวนี้ก็ ตรงนี้ใบละหกร้อย หกร้อยเนาะ แถวนี้ใบละหกร้อยครับ เยอะแยะเลยเพื่อนๆท่านใดสนใจถังก็ มาได้ครับพิกัดหมู่ห้าบ้านจบกโคกยาง มีทุกขนาด แบบนี้ก็มีครับนี่
ทุกขนาดทุกราคา
ตัวนี้ก็อีกราคาหนึ่งครับมีเหล็กพร้อม สองพันกว่าบาทเนาะ
สองพันสาม
สองพันสาม นู่นมีทุกไซส์ครับทุกเบอร์ อันนู้นเท่าไหร่กี่ลิตรนั่น
ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบอันนี้สองร้อย
ร้อยยี่
สองร้อยห้าสิบก็มี
อันนี้ สองร้อยลิตร
จ้ะ
สองร้อยลิตรนี่ขายเท่าไหร่
ไอไอไอพลาสติกมันเท่าไรห้าห้าร้อยห้าร้อยหกสิบ
เป็นเหล็กอ่ะ
พลาสติกอันเหล็กสามร้อยอันเหล็กที่ถ้าไอที่เปิดได้นะมันก็สามร้อยโอ้ยห้าร้อย ห้าร้อยเท่าไหร่ห้าร้อยสามสิบ นี่เหล็กนั่นแหละ
ครับ
เหล็กฝาเปิดได้ถ้า ไม่มีฝาเปิดสามร้อยถ้วน
เยอะแยะเลยครับนี่ ไม่ต้องไปเมืองครับใกล้ๆเพื่อนๆที่อยู่ละแวกนี้ก็ มาได้เลย บ้านโคกกวนครับก่อนถึงก่อนถึงโคกยางอ่ะ ง่ายๆ เพื่อนๆที่ไม่สะดวกที่จะไปเมืองก็แวะมาได้เลยอยู่ใกล้ๆราคาก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ ประหยัดค่าน้ำมันกว่าเยอะเลย อันนี้ใส่น้ำหมักได้นี่ อันนี้ห้าร้อยด้วยบ่รุ่นนี้
จ้าอันนี้ อันนี้ร้อยห้าสิบลิตรจ้ะห้าร้อย ร้อยห้าสิบลิตรอันนี้สองร้อย
ถ้าเปิดฝาสองร้อย อันนี้สองร้อย
อันนี้ ไม่อันนี้ อันนี้สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบ
แต่สองร้อยลิตร
จ้ะสองร้อยลิตร
จ้า
ไม่มีฝาปิด
ไม่มีฝา แล้วพวกแกลลอนล่ะ
พวกแกลลอนก็ หกสิบสามสิบ จ้ะ
หกสิบบาทสามสิบบาท
เล็กก็สามสิบใหญ่ก็หกสิบ
หลายลิตรนะนี่สามสิบห้าลิตรแล้วนี่ มันไม่ใช่ยี่สิบลิตรนะครับนี่
สามสิบลิตร
สามสิบลิตร เท่าไหร่นะหกสิบบาท
จ้ะหกสิบบาท
อันไซส์เล็กก็สามสิบบาท
จ้ะ
สาม ไซส์เล็กก็ไม่เล็กกว่ากันเท่าไหร่เนาะ
แต่เล็กทางนู้นอ่ะอันนี้ รองลงมาก็รองเล็กก็รองมาเรื่อยๆราคาก็ลดตามเรื่อยๆนี่อันเล็กอยู่ข้างหน้า
ไหนอันเล็กอยู่ อันเล็กอยู่ตรงไหนอันเล็ก
ข้างหน้า
เดี๋ยวไปดูอันเล็กว่าไซส์ขนาดไหนครับจะได้ไม่งง เพื่อนๆดูจะได้ไม่งง โอ้นี่ครับนี่ นี่ไซส์สามสิบบาท เป็นร่อนอย่างหนาครับ ชอบแต่ทางรุ่นนี้เลยเนี่ย มันใช้ใช้ดีเลย
จ้า
ผมไว้ตากแดดตลอด
แต่ดูตอนนี้นี่มันจอกไหม เพิ่งลงเมื่อวานซืน
ลงก็ จะหมดแล้ว
จ้ะ
ลงลงไม่กี่วันก็หมด ก็มีของมาเรื่อยๆเนาะ
จ้ะมีมาเรื่อยๆ
ถ้า ใครสนใจก็แวะมาดูได้เนาะ
จ้ะ
ถ้าหมดก็เอามาอีก
จ้ะหมดก็เอามาอีก
เออ ครับ จะได้เพื่อนๆที่เขาดูทางนี้เขาจะได้รู้
จ้ะ
ครับผม วันนี้ก็
เบอร์เบอร์โทรก็ ศูนย์เก้าแปดหนึ่งสี่เก้าศูนย์เก้าห้าเก้า
อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งสี่เก้าศูนย์เก้าห้าเก้า
ครับนี่คือเบอร์โทรครับ สอบถามได้ครับไม่ไม่ต้องมาถามผมโดยตรงครับ
จ้ะ
ถามเจ้าของร้านเลย เป็นบ้านครับไม่ใช่ร้านครับเป็นบ้าน
บ้านอยู่ในซอย
มาก็มีซอยเข้าตรงหน้าศาลาครับหน้าสาธิตบ้านโคกกวนบ้านจบก ไปทางทิศเหนือก็ประมาณสองเสาไฟก็ถึงครับ นี่พิกัดที่มองเห็นนั่นก็คือร้านสาธิตประจำหมู่บ้านครับ เข้ามาก็ประมาณสองร้อยเมตรก็จะเจออยู่ครับ บังเอิญผมโชคดีครับวันนี้ได้ของครับ มาแบบฟลุกๆ ยังมีของอยู่ครับช่วงนี้ ขอย้ำนะครับใบละหกร้อยครับ ฝั่งโน้นมีคนจองแล้วครับฝั่งโน้น มาที่หลังก็ได้ตามหลังครับ ครับขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่รับชมช่องผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ